สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนคำที่มีสระอึ สระอึเป็นแบบนี้ เด็กๆ ดูนะคะ วิธีการเขียนสระอึให้เราลากตรงมาก่อน โค้งเข้าไปในช่อง แล้วก็เขียนหัวกลมๆ ให้ด้านหลัง สระอึนะคะ สระอึเป็นสระเสียงสั้น เวลาออกเสียง เราออกเสียงจะออกเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เราวางไว้ที่ข้างบนพยัญชนะ เด็กๆ มาฝึกอ่านตามคุณครูค่ะ ตอ อึ กอ ตึก อีกหนึ่งครั้งค่ะ ตอ อึ กอ ตึก ตึกก็คืออาคารที่สร้างด้วยปูนนะคะ ต่อไป บอ อึ กอ บึก อีกหนึ่งครั้งค่ะ บอ อึ กอ บึก ต่อมาค่ะ ดอ อึ กอ ดึก อีกหนึ่งครั้งนะคะ ดอ อึ กอ ดึก ต่อไปค่ะ ฝอ อึ กอ ฝึก อีกหนึ่งครั้งนะคะ ฝอ อึ กอ ฝึก ต่อมาค่ะ สอ อึ กอ ศึก อีกหนึ่งครั้งนะคะ สอ อึ กอ ศึก ต่อมาค่ะ ลอ อึ กอ ลึก อีกหนึ่งครั้งนะคะ ลอ อึ กอ ลึก ต่อมาค่ะ นอ อึ กอ นึก ทอ อึ กอ ทึก เอาใหม่นะคะ ตอ อึ กอ ตึก บอ อึ กอ บึก ดอ อึ กอ ดึก ฝอ อึ กอ ฝึก สอ อึ กอ ศึก ลอ อึ กอ ลึก นอ อึ กอ นึก ทอ อึ กอ ทึก อันนี้เป็นแบบฝึกหัดของเรานะคะ เด็กๆ นี่เลยค่ะ ให้เด็กๆ ฝึกอ่าน อ่านแบบที่คุณครูสอนอ่านนะคะ ให้ผู้ปกครองฟังและเขียนแจกรูปคำ แจกรูปเป็นพยัญชนะ พยัญชนะต้นค่ะ สระวางไว้ข้างบน ตัวสะกด รวมกันได้แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านให้ผู้ปกครองฟัง ฝึกอ่านเยอะๆ เด็กๆ จะได้อ่านได้ค่ะ วันนี้คุณครูก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ